อยู่ใจกลางเมืองก็สามารถทานเนื้อ เอ ไฟว์ ในราคาประหยัดได้
โอ้ my god
My god โอ้ย ทูน่าปลาแซลมอนแบบอูนิคุ้มอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเองอ่ะ มี budget ให้เพื่อนเล็กๆน้อยๆห้าร้อยพอปะ
ห้าร้อยพอปะ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดญี่ปุ่นทองหล่ออยู่ใจกลางเมืองเลย แค่เลี้ยวเข้ามาทองหล่อซอยสิบสามเราก็จะเจอเวิร์งแบบนี้ นี่ แบบนี้ เป็นเวิร์กแบบขายอาหารญี่ปุ่นไปซะทั้งหมดเลย ใครเอารถมาก็คือจอดรถด้านหน้าร้านได้ก็จะมีแบบพี่ยามคอยบุกคอยโบกมีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะณจุดนี้และนี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเหมือนยกตลาดปลาญี่ปุ่นที่ชื่อว่า
ซึกิจิ
เออขึ้นก่อนค่ะคือที่สี่เฉยๆไม่ได้นะเพราะมันมีทอทหารสอเสือสออีซึ่งมาอ่านรวมคำเป็น
ไปแล้วเข้าไปข้างในดีกว่าทางเข้าอยู่ไหนอะ
ขวาสุด
ไม่เคยมาค่ะ โอ้ my god ของเยอะมากขออนุญาตตกใจก่อนหนึ่ง โอ้ยปลาเต็มเลย
ปลาที่สดเนี่ย
เออ
จะต้องตาใส
อันนี้เป็นมุกที่เตรียมมาจากบ้านอะ
ไหนลองดูซิว่าตาใสไหมเออมึงก็สดอยู่นะเนื้อเนื้อแน่นแน่นอน
ขอดูเหงือกสิเหงือกต้องแดงนะ
ถ้ามึงเป็นปลามึงก็ได้ราคาอยู่นะ มึงก็มีแต่คนจับจองอยู่นะแต่พอมึงเป็นคนอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวอ่าใดๆก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นพวกของสด
ที่เราสามารถเลือกสั่งให้เขาแล่สั่งให้เขาเอาไป
ทำอาหารปิ้งย่างใดๆก็ได้แล้วแต่เราจะสั่งเลยนะคะนี่ตรงนี้พลาดไม่ได้ก็คือเป็นของฟรีซอะไรอย่างนี้ต่างๆมากมายดูดิหูยหอยใหญ่มากเลยอะ
สติปะ
ถ้าใครอยากได้สดๆเลยก็คือแค่กลับหลังหันจะพบเจอกับของสดนี่
สั่งจากที่เราไปกินข้างบนได้
อ๋อเหรอคือสั่งให้เขาแล่ตรงนี้แล้วไปกินข้างบนได้เหรออุ้ยปลาเยอะแยะเลยอะปลาจีได ปลาจีไดนี่เป็นคำถามปะ
เออนั่นดิ
ปลาจีไดเป็นปลาจีไดอะเป็นปลาจีไดอะ
อุ้มปลาเจอได
อันเนี้ยเป็นหมึกที่ชอบกินเหล้า หมึกสุรุเมะเป็นญาติกับสุราเมระยะมัชชะไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้พูดไปเรื่อย <laughs> ไหนมีปลาอะไรอีก ไม่ใช่มีปลาอะไรอีกที่เรารู้จักนะปลาอะไรที่จะเล่นมุกได้อีกอ่ะอันนี้ก็น่ากิน ข้าวรวมหน้าปลาดิบต่างๆ ซึ่งมีทั้งปลาทูน่าปลาแซลมอนมีแบบอูนิอุ้ยน่ากินมากเลยอะดูแบบคุ้มอะสองร้อยเก้าสิบเก้าเองอะอุ้ยน่ากินมากเลยอะ
สีเหมาะกับเสื้อนะ
โอ้ใช่ไหมเราก็ต้องกินอูนิอย่างเงี้ยหรออุ้ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยมึงคุ้มมากเลย สองพัน อ่ะวางก่อน
วางก่อนวางก่อน
ไหนๆก็มาแล้วเพื่อความสนุกสนานของเพื่อนนะวันนี้เราก็จะมี budget ให้เพื่อนเล็กๆน้อยๆ
ห้าร้อยพอปะ
ห้าร้อยพอปะ
แปดร้อยแล้วค่ะแปดร้อยสี่สิบมึงก็กินกันประหยัดดิก็กูมีงบให้เท่านี้ไงห้าร้อยบาท
นี่เป็นโซนของหวานแล้วอ่ะดูแบบน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตรอยส์แล้วก็มีแบบ โอนิกิริ โอนิกิริ น่ากินมากเลยอ่ะโอบันยากิแฮมชีสกับมินไทโกะมินไทโกะคือไข่ปลา มีหลายไส้เลยนะคะมีช็อกโกแลตแล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วย ส่วนของซอสเอยเครื่องปรุงเอยต่างๆนะคะอุ้ยมันถูกมากเลยอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วแบบน่าลองอ่ะ
มีคนได้แล้วหนึ่งสองร้อยบาท
สองร้อยบาทเองเหรออุ้ยตรงนี้มันเป็นส่วนของเนื้อแล้วปะ สี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เป็นเนื้อโคเบ ลายมันแทรกแบบหินอ่อนเลยแบบอู้น่ากินมาก ก็มีทางด้านนี้ด้วยนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินดูดิ อันนี้ที่กินเมื่อวานไงวากิวชักโรอ่ะ
เอ้ยใช่เมื่อวานกินวากิวเชคเออใช่
เออ แล้วคือมันนุ่มมากอันเนี้ย เห็นลายของมันปะมันมีมันแทรกอะแล้วกินเข้าไปนะโอ้โหอย่างนุ่มอะ
ตลาดญี่ปุ่นแล้วคุณได้กินเนื้อ เอ ไฟ ปุ๊บมี budget อยู่
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็คือ ไม่ได้กินแล้ว
อ่านี่ก็คือเนื้อหมูของไทยแล้วก็เนื้อวากิวพันขนดำแต่อันนี้จะเป็นพวกเนื้อวากิวสำหรับทำสเต็ก
แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกแช่แข็งแบบเนี้ยเขาจะไม่รับย่างนะคะต้องเป็นแบบของสดแบบนี้เขาถึงจะปิ้งย่างให้เราซึ่งนู่นเดี๋ยวเขาเตรียมเตาให้เราแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันตัดภาพมาที่
เนื้อ
เนื้อค่ะเนื้อของเรามาแล้วหลังจากที่ไปจ่ายเงินมา
ทางเราอ่ะเห็นเพื่อนเลี้ยงเราเลยสมัครสมาชิก เพื่อที่จะให้จ่ายเงินสองร้อยแค่สองร้อยเท่านั้นตลอดชีพ
ชีว่าไป อ๋อแล้วยังไง
เพื่อให้มันลดราคาเหลือสามพันสามร้อยเก้าสิบ
แล้วเมื่อกี้ค่าเนื้อเท่าไหร่กี่บาท
พันสี่เท่าไหร่สักอย่าง
อ่าก็เลยได้ลดราคาไปใช่ไหม
น่ารักมากเลยอ่ะ
พี่ค่ะมาแล้วค่ะ
เอาความสุกประมาณไหน Medium rare โอ้หน้าตาดูดี อืม แล้วประเด็นคือไปต่างประเทศอ่ะยังไม่เคยกินเนื้อ เอ ไฟว์ แต่ว่ามากินที่ประเทศไทยนะคะอยู่ใจกลางเมืองก็สามารถทานเนื้อ เอ ไฟว์ ในราคาประหยัดได้
ต่ำมาก My God เกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำตาคลอเลยน่ากินมากเลย ไม่มี
ทุกคนมันน่ากินมากเลย และนี่ก็คือสิ่งที่เราซื้อมาจากชั้นล่างนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นด้งที่เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของวันนี้ แล้วก็อันนี้ขนมปังปิ้งไส้ไข่ปลาชีสนะคะ นี่เลยน่ากินมากเลย แล้วก็มีเนื้อ เอ ไฟ ที่โคตรจะน่ากิน ว้าวนี่อะไร
ดังโงะแต่มันเป็นเหมือนมีซอสหมูแล้วก็มีหมูอยู่ข้างในอะ
มาเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เนื้อ
เราจะเริ่มจากเนื้อเนาะมาชิมกันเลยดีกว่า แล้วต้องจิ้มอะไรเกลือ
เกลือ
เกลือพริกไทย
อืมมึงต้องหลับตา
ละลายในปากน้ำมันมันชุ่มฉ่ำมีความจุยซี่
จังหวะที่กัดอ่ะมันมีความกรอบกรอบอ่ะซึ่งถ้าเนื้อไม่ดีอ่ะมันจะเหนียวเนื้อออกปะแต่อันนี้คือแบบสุดยอดของดีโคตรดีมาค่ะต่อไปเราจะมาชิม ดงทุกคนดูดิคือน่ากินมาก Cheers อืมนุ่มมากเลยอ่ะ
เป็นความรู้สึกที่ไม่คาวมีความหวานหน่อยๆกินแล้วมันนัวในปากอะ
ของแท้ว่ะ
รู้สึกว่าปลาแบบมันสดจริงอะถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆอะแต่มันได้ความรู้สึกแบบ
สดว่ะ
อันเนี้ยสองสองเก้าเก้าคือแบบถ้าเกิดคุณไปกินที่ร้านอะเจ็ดแปดร้อยขึ้นนะแล้วน้อยกว่านี้ด้วยใช่
อืม อืม อืม
ดังโงะแหละ
แล้วก็คือหลุดไปทางไม้
มันทำไมคะมันยังไงคะ
มัน แปลกพื้นฐานอยู่บนความอร่อยแต่ว่ามันแค่แปลกเพราะมันมีแบบของคาวกับของหวานผสมกัน
เป็นความแปลกที่อร่อยแบบงงๆ
เออ
ต่อไปอย่างสุดท้ายที่เราจะชิมก็คือ Cheers เค็ม
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
อืม
มันเค็มเหมือนแบบเค็มชีสอะ
เค็มแต่ว่าพอกัดไปปุ๊บมันเจอแป้งที่จืด
อืม
แล้วมันกลมกลืนมาก
เออ
ดีดีดี
อร่อย
เฮ้ยชอบเดี๋ยวลงไปซื้ออีก
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเองทุกคน
ทุกคนจะบอกว่านอกจากจะเราเป็นคนธรรมดาปกติที่เป็นลูกค้าแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะมีแบบ บี ทู บี
เอ่อแบบ บี ทู บี คือ business to business แต่ในฐานะผู้บริโภคแบบทั่วไป
อืม เออแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือคุ้มค่ามาก
อืม
ดีคุณภาพดีเลย
ๆอืมแล้วก็มีที่นั่งให้เราได้ทานอย่างนี้ แล้วก็มีแบบการทำมาหุงอาหารแบบซื้อปุ๊บทำอาหารปั๊บได้กินปั๊บก็รู้สึกว่าได้ feel หนึ่งแบบอยู่ประเทศไทย แต่ได้ feel แบบอยู่ญี่ปุ่นเลย อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูแล่ปลา
น่าจะเช็คได้ใน Facebook ว่าวันไหนจะแล่ปลาอะไร แต่ส่วนใหญ่ที่ถามพนักงานมาเขาบอกว่า
เขาจะแล่ในวันอังคารกับวันศุกร์
เพราะว่าวันอังคารกับวันศุกร์จะเป็นวันที่มีปลาใหม่เข้าเขาจะแล่ตอนเช้าอืม
อืมแค่เฉพาะช่วงตอนเช้าเหมือนแบบของเพิ่งลงปุ๊บเขาก็จะจับแล่เลย
จะแล่อยู่ประมาณ
สิบโมง
ช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้ใครอยากดูแล่ปลาก็ตามมาที่นี่ได้นะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้คืออิ่มพุงกลางมากนะคะไม่น่าเชื่อว่าแบบซื้อมาไม่กี่อย่างแต่โคตรอิ่มคุ้มค่าคุ้มราคามากๆจริงๆใครอยากแวะมาก็มาเลยแนะนำมากๆนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะใครมาที่นี่แล้วมีอาหารมีเมนูอะไรอร่อยๆก็แนะนำมาที่ใต้คอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย รีบปิดก่อน ตัวจริงตัวจริงเรื่องอาหาร
รีบปิดกล้อง